ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิ วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะลา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาเรียนรู้กันในยามเช้านะครับทุกวันเช้าทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตเรียนรู้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับเราที่เป็นเป็นอะไรเป็นหนึ่งในมุอญิซาตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเป็นมุอญิซาตหลักหลักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยเพราะว่าในนบีทุกท่านเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มุอญิซาตที่ที่เหมาะกับเหมาะกับกลุ่มชนต่างๆของเขาเวลาที่กลุ่มชนของเขามีความมีความเก่งกันในเรื่องใดเนี่ยท่านนบีก็ให้มุอญิซาตซึ่งเป็นสิ่งที่อะไรฮะเป็นสิ่งที่มาทำให้กลุ่มชนนั้นเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหนือสิ่งที่พวกเขาได้ทำการปฏิบัติกัน ในกลุ่มชนของท่านนบีอีซามีความเก่งกันในเรื่องของการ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 รักษาอัลลอฮ์ให้ท่านนบีอีซามีความสามารถในการในการรักษา มากกว่าสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ได้กำลังทำกันอยู่นะแล้วก็ในกลุ่มชนของท่านนบีมูซาผู้คนมีความเก่งกันในเรื่องของการอะไรนะเล่นมายากลในเรื่องของการทำไสยศาสตร์ต่างๆอัลลอฮฺตะอาลาจึงให้ท่านนบีมูซามีความสามารถในเรื่องของการ การ ทำสิ่งที่พวกนักเวทมนต์นักไสยศาสตร์เนี่ยได้มีความได้รู้กันทันทีเลยว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาจากเวทมนต์แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มาจากผู้ที่ สร้างพวกเขามาก็คือมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้นักเวทมนต์เนี่ยรับรับอิสลามและในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกแต่งตั้งเป็นนบีขึ้นมาเนี่ยท่านนบีเป็นคนที่ ได้รับ อะไรฮะ ได้ถูกส่งมากับกลุ่มชนที่มีความเก่งในเรื่องของการแต่งกวีการร่ายบทกลอนการขับลำนำการ แต่งบทความต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้มีความมีความแข่งขันกันแล้วก็เป็นการเป็นหนึ่งในการงานของเขาเลย อัลลอฮฺตะอาลาจึงให้ท่านนบีได้รับมุอญิซาตที่เป็นมุอญิซาตหลักก็คืออัลกุรอานซึ่งเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกมุชริกีนได้รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถที่จะ ทำมาที่จะนำมาเหมือนกับอัลกุรอานได้วันนี้เรายังอยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะที่เจ็ดสิบเจ็ดนะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่ากุลยาอะฮลัลกิตาบลาตักลูฟีดีนิกุมฆอยรัลฮักกิวะลาตัตตะบิอุอะฮวาอะกอมินกอดฎัลลูมินกับลุวะอะฎัลลูกะซีรวะฎัลลูอันซะวาอิสซะบีลอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดกุลยะนียามุฮัมมัดโอ้โอ้โอ้มุฮัมมัดดังที่เราได้คุยกันไปนะพี่น้องว่าอายะใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ได้เริ่มต้นด้วยกับคำว่ากุลเช่นกุลยาอัยยูฮัลกาฟิรุนกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสอายะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอายะที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะอะไรเพราะอัลลอฮฺตะอาลาสั่งท่านนบีว่ากุลว่าท่านจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดทั้งทั้งที่ในทุกๆอายะ อัลลอฮ์มีคำสั่งให้ท่านนบีทำการเผยแพร่อยู่แล้วแต่เวลาที่มีคำสั่งว่าให้ให้ให้พูดหลังจากที่มีคำสั่งการเผยแพร่หมายความว่าเป็นการคำสั่งที่อยู่บนคำสั่งอีก บ่งบอกถึงการเน้นย้ำ เพราะฉะนั้นอายะที่มีคำว่ากุลนำหน้าเนี่ยเป็นอายะที่มีความสำคัญอย่างมาก และนี่คือหนึ่งในอายะที่มีความสำคัญอย่างมากก็คืออัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่ากุล ก็คือจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดยาอะฮลัลกิตาบลาตักลูฟีดีนิกุมฆอยรัลฮักวะลาตัตตะบิอูอะฮวาอะกอมินกอดฎัลลูมินกับลุวะอะฎัลลูกะซีรวะฎัลลูอันซะวาอิสซะบีล โอ้ชาวคัมภีร์ทั้งหลาย ก็คือท่านนบีให้ท่านนบีบอกกับพวกยะฮูดและก็นอซอรอในอายะก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราคุยกันมาในซูเราะห์อัลมาอิดะห์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึง การ ความผิดพลาดของพวกอะห์ลุลกิตาบไม่ว่าจะเป็นการอะไรฮะการหย่อนจนเกินเหตุ แล้วก็การบกพร่องในเรื่องของการในเรื่องของหลักการยึดมั่นในบางประการแล้วก็การเกินขอบเขตแล้วในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้มามาเตือนสำทับเน้นย้ำกับพวกอะห์ลุลกิตาบพวกชาวคัมภีร์ว่ากุลยาอะห์ลุลกิตาบจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดโอ้ชาวคัมภีร์ทั้งหลาย โอ้ยะฮูดและก็นอซอรอ พวกเจ้าลาตักลูฟีดีนิกุมฆอยรัลฮัก พวกเจ้าทั้งหลายอย่าเกินขอบเขตในเรื่องของศาสนาของพวกเจ้าโดยที่ไม่ได้อยู่บนความถูกต้องไม่ได้อยู่บนสัจธรรม เช่นอะไรนะพี่น้องเช่นในอายะก่อนหน้านี้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกถึงการที่พวกพวกนอซอรอได้บอกว่านบีอีซาคือคือใครฮะนบีอีซาคือพระเจ้านบีอีซาคือบุตรของพระเจ้านบีอีซาคือหนึ่งในหนึ่งในสามของเรือนร่างของพระเจ้าที่เรียกว่าตรีเอกานุภาพหรือว่าอะกีดะห์ตัสลีส นะอะกีดะห์หลักศรัทธาในเรื่องพระเจ้าสามองค์ที่เขาได้มีการยอมรับในเรื่องของว่าพระเจ้านั้นมีอยู่สามองค์ และตรงนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาบอกสำทับกับพวกเขาว่าลาตักลูฟีดีนิกุมอย่าเกินขอบเขตในเรื่องศาสนาของพวกเจ้ากอยรอนฮักที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่บนสัจธรรมพี่น้องอ่ะ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ได้มาเตือนกับเรา มาบอกกับเราในเรื่องของการการเกินขอบเขตในเรื่องของศาสนาบอกกับประชาชาตินี้เนี่ยนะ ว่า ลาตัตรูนีกะมาอัตรตินนศอราอิบนะมารยัม พวกเจ้าทั้งหลายอย่า อย่ายกชั้นจนเกินเหตุเหมือนดังที่พวกนศอรอ ลูกบุตรของมารยัมนะเหมือนกับที่พวกนศอรอได้ยกอีซาบุตรของมารยัมจนเกินเหตุ อินนามาอานะอับดุนฟะกูลูอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์แต่ฉันเนี่ยเป็นเพียงแค่บ่าวคนหนึ่งให้พวกเจ้าเนี่ยบอกกันว่าเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นรอซูลของพระองค์ท่านนบียังเตือนบรรดามุสลิม กับบรรดาเตือนบรรดามุสลิมในการที่ให้ออกห่างจากแนวทางของพวกอัลลุลกิตาบอีกว่า อียากุมวัลกุลูฟะอินนามาอะฮละกะมันกานะกับละกุมัลกุลูพวกเจ้าทั้งหลายจงจงระวังการการเกินขอบเขตคือเกินขอบเขตหมายความว่าไงฮะหมายความว่าการเกินขอบเขตในขอบเขตที่ศาสนาได้วางเอาไว้เราต้องเราต้องเราต้องเข้าใจคำว่าเกินขอบเขตนะพี่น้องเกินขอบเขตคือขอบเขตที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางเอาไว้การเกินขอบของท่านนบีนั่นแหละเรียกว่าการเกินขอบเขตซึ่งการที่เราจะบอกว่าคนนั้นมีความสุดโต่งคนนี้มีความเคร่งคนนั้นมีอะไร กรอบหรือว่าขอบเขตที่จะบอกได้ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เคร่งสิ่งนั้นคือสิ่งที่คือการยืนหยัดคืออะไรฮะคือเรื่องราวของศาสนาเพราะในบางครั้งเนี่ยในในในปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นบางคน ใช้อะไรฮะใช้คำพูดกับคนที่ละหมาดครบห้าเวลาว่าเป็นคนที่เคร่งแต่ในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ว่าเคร่งแต่เรียกว่าเป็นการยืนหยัดยืนหยัดบนหลักการของอัลอิสลามที่ท่านนบีได้ได้วางมาและนั่นคือพื้นฐานยิ่งไปกว่านั้นนะพี่น้องท่านนบีได้ได้ตำหนิคนที่ไม่ละหมาด นะแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาได้ลงอายะห์กุรอานมาตำหนิคนที่ไม่ได้ไม่ได้ทำการละหมาดหรือหรือว่าละหมาดไม่ครบเนี่ยเป็นการปฏิบัติของพวกมุนาฟิกเพราะฉะนั้นการละหมาดครบห้าเวลาคือการปฏิบัติของมุสลิมที่เป็นพื้นฐานของอัลอิสลาม ต้องมีการ ละหมาดส่วนคำว่าเกินขอบเขตคำว่ากุลูคืออะไรฮะคือการเกินทำอะไรในสิ่งที่มันเกินศาสนาขึ้นไปสิ่งที่ท่านนบีไม่ได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยแล้วก็มีการเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาสู่การปฏิบัติ เช่นการยกคนดีจนเกินเหตุจนกระทั่งว่าเป็นเป็นที่มาของที่มาของอะไรฮะที่มาของการทำชิริกและชิริกแรกที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาก็คือชิริกที่เกิดขึ้นในสมัยท่านนบีนูฮ์ อะลัยฮิสสลามก่อนท่านอัลลอฮ์จะส่งท่านนบีนูฮ์มาเนี่ยมีคนอยู่ห้าคนก็คือวัดวะซุวะวะยะกูซวะยะอุกวะนัสร ห้าคนนี้เนี่ยอิบนุอับบาสได้ได้กล่าวไว้ในการตัฟซีรในการอธิบายอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะกาลูลาตะซรุนนะอาลิฮะตะกุมวะลาตะซรุนนะวัดดาวะลาซุวะวะลายะกูซวะยะอุกวะนัสรพวกเขาทั้งหลายจะพากันบอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่าทิ้ง บรรดาผู้ที่พวกเจ้าได้ทำการเคารพพวกเขา คืออย่าทิ้งบรรดาพระเจ้าต่างๆของพวกเจ้า และพวกเจ้าอย่าทิ้งวัด วะลาสุวะวะลายะกูซวะลายะอุกวะนัสรวัดสุวะยะกูซอุกนัสรห้าคนนี้เนี่ยในในในสุเราะห์นูฮ์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้เนี่ยอิบนุอับบาสได้บอกว่าห้าคนนี้เนี่ยเป็นคนดี ซึ่งในตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่ มั่นคงในการทำอิบาดะห์เขามาคำแนะในเรื่องการทำอิบาดะห์แล้วก็เป็นที่รู้กันว่าเขาเป็นคนที่ยืนหยัดในหลักการศาสนาอย่างดีงาม พอเวลาคนพวกนี้เราพวกนี้ตายไปเนี่ย ชัยฏอนก็มาล่อลวงคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาคนที่เป็นคนที่ ผูกพันกับเขาแล้วก็บอกว่าให้อะไรฮะให้ทำสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ในการที่จะได้รำลึกถึงคนคนนี้แล้วเวลาที่รำลึกถึงคนคนนี้เนี่ยเราก็จะทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อหน้าคนคนนี้อัลเลาะห์ตะอาลาจึง ชัยฏอนก็จึงล่อลวงคนเหล่านี้เนี่ยให้เขาทำการวาดรูปขึ้นมา วาดรูปภาพขึ้นมาแล้วก็อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ ต่อหน้ารูปภาพคนเหล่านี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เกินขอบเขตจนกระทั่งเวลาผ่านไปคนรุ่นนี้ได้หายไปคนรุ่นใหม่มาจึงมีการอะไรฮะมีการชัยฏอนมาล่อลวงต่อว่าให้อิบาดะห์ต่อ สิ่งนี้ อิบาดะห์ในตอนยุคแรกเนี่ยให้มีการอะไรอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ต่อหน้ารูปภาพเหล่านี้พอในเวลาถัดมาให้อิบาดะห์ต่อพวกนี้ ให้ทำการสุญูดต่อพวกนี้ต่อพวกรูปภาพเหล่านี้เพราะว่าคนเหล่านี้แหละให้เราเชื่อฟังเขาสุญูดต่อเขาแล้วก็ขอต่อเขาแล้วเขาจะไปขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นี่คือชิริกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มา เพื่อที่จะมาเตือนพวกมุชริกีนให้ออกห่างจากสิ่งนี้ แล้วมันคือคำพูดของพวกมุชริกีนที่บอกว่ามานะบุดุฮุมอิลลาลิยุกรริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาเราไม่ได้ทำการอิบาดะห์ต่อเขานอกจากว่าเราต้องการให้พวกเขาเนี่ยพาเราเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งนี้คือสิ่งที่ เกินขอบเขต จนกระทั่งว่าเรายกคนดีจนเกินเหตุจนนำพาเราไปสู่การขอต่อคนดีที่อยู่ในหลุมฝังศพปัจจุบันนี้เราเห็น มะกอมเราเห็นหลุมศพของโต๊ะนั่นโต๊ะนี่โต๊ะนั้นโต๊ะนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือชิริกที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนคนคนก่อนหน้านี้และคือหนึ่งในการเกินขอบเขตในเรื่องราวของศาสนา ท่านนบีบอกว่าอียากุมวัลกุลูฟิดดีนฟะอินนามาอะฮละกะมันกานะกับละกุมอัลกุลูฉันขอเตือนพวกเจ้าให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ระวังเอาไว้ในเรื่องการเกินขอบเขตในเรื่องศาสนาเพราะว่ากลุ่มชนก่อนหน้านี้เนี่ยได้พินาศกันมาแล้วในเรื่องของการที่เขาได้เกินขอบเขตในเรื่องราวของศาสนา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องพึงระวังอย่างมากในการเกินขอบเขตในเรื่องศาสนาจนกระทั่งว่านำพาให้คนรุ่นก่อนเนี่ยพินาศไปด้วยกับการที่เขาไปขอต่อคนตายขอต่อหลุมฝังศพขอต่อมะกอมขอต่อสิ่งถูกสร้างจนนำพาเขาไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสิ่งนี้สิ่งคือสิ่งที่ท่านนบีได้เตือนอย่าให้เราได้เดินตามเส้นทางของพวกยะฮูดและก็นอซอรอของพวกอะห์ลุลกิตาบอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่ากุลยาอะห์ลัลกิตาบลาตักลูฟีดีนิกุมฆอยรัลฮักโอ้ชาวคัมภีร์เอ๋ยจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดโอ้ชาวคัมภีร์เอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลายอย่าเกินขอบเขตในเรื่องศาสนาของพวกเจ้าที่มันไม่ได้มีความถูกต้องไม่ได้อยู่บนสัจธรรมวะลาตัตตะบิอูอะฮวาอะกอมินกอดฎัลลูมินกับลวะอะฎัลลูกะซีราวะฎัลลูอันซะวาอิสซะบีล แล้วก็อย่าเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่ง วะลาตัตตะบิอูอะฮวาอะกอมินกอดฎัลลูที่พวกเขาทั้งหลายได้หลงทางไปแล้วก่อนหน้านี้กอดฎัลลูมินกับลวะอะฎัลลูกะซีรอแล้วก็ทำให้คนเนี่ยหลงทางกันอย่างมากวะฎัลลูอันซะวาอิสซะบีลแล้วเขาก็ได้หลงทางจากเส้นทางที่มันเที่ยงเที่ยงเที่ยงตรงเวลาที่เราเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าลาตัตตะบิอูอะฮวาอะกอมินอย่าเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของกลุ่มชนหนึ่งซึ่งในเส้นทางที่จะพาเราออกจากแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็คืออะไรฮะคือการเดินตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของ คนกลุ่มชนหนึ่ง เลยทำให้กอดฎัลลูมินกอบลกลุ่มชนนั้นเนี่ยได้หลงทางไปก่อนหน้านี้แล้ว วะอัฎัลลูกะซีรอแล้วก็พาให้คนหลงทางไปแล้ววะฎัลลูอันซะวาอิสซะบีลแล้วก็ได้พากันหลงทางไปจะออกจากเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่เที่ยงตรง อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสต่อมาว่าลุอินัลลซีนะกัฟรูมินบะนีอิสรออีลอะลาลิซานิดาวูดวะอีซาบนิมัรยัมอายะต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่ง ที่เขาได้ถูกละนะละนะในความหมายในภาษาเราคำว่าละนะเนี่ยหมายถึงอัตตอรดวัลอิบอาดอันเราะห์มะติลลาห์คือการถูกขับไล่แล้วการถูกให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยโดนละนะโดนสัตว์โดนโดนโดนขับไล่แล้วให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลุอินัลลซีนะกัฟรูบรรดาผู้ที่ปฏิเสธจากบันีอิสราเอลบันีอิสราเอลที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือใครฮะลูกหลานของอิสราเอลอิสราเอลคือฉายาของยะกูบเพราะนั้นบันีอิสราเอลคือลูกหลานของยะกูบบรรดาลูกหลานของยะกูบเนี่ย ได้ปฏิเสธ แล้วก็บรรดาผู้ปฏิเสธจากลูกหลานของยะกูบเนี่ยได้ถูกขับไล่และถูกทำให้ออกห่างจาก ความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับคำพูดของดาวูด และก็นบีอีซานบีดาวูดและก็นบีอีซาลูกของมารยัมเพราะอะไรฮะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงสาเหตุที่พวกเขาทั้งหลายถูกขับไล่และถูกทำให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือซาลิกะบิมาอาซาวะกานูยะตะดูน ดังกล่าวนั้นเนี่ยเพราะว่าพวกเขาทั้งหลายได้เป็นผู้ที่ฝ่าฝืน และพวกเขาทั้งหลายเป็นกลุ่มชนที่ยะตะดูนได้มีการละเมิด คือทำความผิด ทำความผิดอะไรนะพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาได้อธิบายอธิบายอายะนี้ด้วยกับอายะต่อมาถึงความผิดที่เขาทั้งหลายได้ทำก็คือกานูลายะตะนาเฮานะอัมมุงกะริมฟะอะลูพวกเขาทั้งหลายไม่ห้ามปรามกันจากสิ่งที่เป็นความชั่ว ฟะอะลู ที่พวกเขาแล้วพวกเขาทั้งหลายได้ทำทำสิ่งที่เป็นเป็นความชั่วกันกานูลายะตะนาเฮานะอัมมุงกะริมฟะอะลูพวกเขาทั้งหลายไม่ไม่ห้ามปราม จากสิ่งที่เป็นเป็นความชั่วที่พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติความชั่วนี้กันละบิซามากานูยัฟอาลูนถือเป็นสิ่งที่แย่มากเป็นสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกัน ตะรอกะซีรัมมินฮุมยะตะวัลลานัลลซีนะกัฟรูละบิซามากอดดะมัตละฮุมอันฟุซุฮุมอันซะขิตัลลอฮุอะลัยฮิมวะฟิลอาซาบิฮุมคอลิดูน อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกได้บอกว่า สาเหตุของการที่พวกเขาทั้งหลายได้ได้ถูกขับไล่และเป็นคนที่ฝ่าฝืนเนี่ยก็คือกานูไลตนาเฮานาอัมมุงกะริมฟาอาลูพวกเขาทั้งหลายไม่ห้ามปราม ไม่ห้ามปรามสิ่งไม่ดีเพราะนั้นนี่คือนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่พวกบันิอิสราเอลได้ถูกถูกอะไรฮะถูกขับไล่ถูกทำให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเขาไม่ยอมห้ามปรามความชั่ว และพวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติความชั่วกัน เห็นความชั่วไม่ห้ามปรามแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วละบิสมากาโนยัฟอาลูนถือเป็นสิ่งที่แย่มากในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ ได้ทำการทำการปฏิบัติกันตรงนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงความ การ ความผิดของพวกบันิอิสราเอลในการที่พวกเขาทั้งหลายไม่ทำการอะไรฮะไม่ทำการห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วซึ่งบรรดาอุลามะได้บอกว่าในการที่เราได้นิ่งจากความชั่วเนี่ย มันมีมีผลเสียต่างๆที่ได้ตามมามากมายนะดังที่อัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในใน หะดีษแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่ามันรออามินกุมมุงกะรันฟัลยุฆอยยิรฮุบิยะดิฮ์ ใครก็ตามที่ได้เห็นสิ่งไม่ดี เห็นความผิดเห็นความชั่วตรงนี้เนี่ยอุลามะได้บอกว่ามันรออามินกุมมุงกะรันใครก็ตามที่ได้เห็นสิ่งที่ไม่ดีอุลามะได้บอกว่า เป้าหมายแรกเลยก็คือหมายถึงรุยะบะซอรียะ คือการเห็นด้วยกับตา เห็นอย่างชัดเจนและบรรดาอุลามะได้บอกว่าได้มีสิ่งมาเทียบเคียงกับการเห็นอย่างชัดเจนนั่นคืออะไรฮะคือการทราบข่าวจากคนที่อะไรฮะจากคนที่เป็นที่เชื่อถือได้แล้วการทราบข่าวอย่างจริงจังอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันได้เกิดมะซียะห์ขึ้นอย่างจริงจังอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่ามันรออามินกุมมุงกะรันใครที่ได้เห็นสิ่งไม่ดีหรือว่าได้รู้ด้วยความมั่นใจว่าเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นที่นี่ ฟัลยุฆอยยิรฮุบิยะดิฮ์ ท่านนบีได้บอกว่าดังนั้นจงเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันไม่ดีนี้เนี่ยด้วยกับมือของเขาคือด้วยความสามารถของเขาด้วยการใช้กำลังเช่นคนที่อยู่ในอยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยให้เราห้ามปรามเขาได้กับกำลังความสามารถของเรานะแล้วท่านนบีได้บอกต่อมาว่าลดระดับลงมาว่าฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิลิซานิแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถในการห้ามปรามด้วยกับมือก็ให้ ห้ามปรามด้วยกับ วาจา ด้วยกับลิ้นด้วยกับคำพูดให้เราใช้วาจาในการในการห้ามปรามสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นเนี่ย ฟะอิลลัมยัสตะติอ ฟะบิกัลบิ แล้วถ้าหากว่าไม่มีความสามารถหมายความว่าในเรื่องของการ ใช้กำลังห้ามปรามก็มีความสามารถลงมาถึงการใช้คำพูดใช้วาจาในการตักเตือนกันก็มีความสามารถลงมาถึงการใช้หัวใจ นะ ฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิกัลบิถ้าไม่สามารถในการเตือนเขาเองก็ให้ หัวใจมีความรังเกียจก็คือด้วยกับการขอดุอาให้กับเขาให้เขาได้เปลี่ยนแปลงนะแล้วก็มีการแสดงการไม่ชอบในสิ่งที่เขาได้เขาได้ เขาได้ทำมาแล้วท่านนบีก็ได้บอกว่า วะซาลิกะอัฎอะฟุลอีมานแล้วดังกล่าวนี้เนี่ยคืออีมานที่อ่อนที่สุดหมายความว่าการที่เราได้เตือนด้วยกับหัวใจเนี่ยคือการที่เราขอดุอาให้เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการที่เรารังเกียจในสิ่งที่เขาทำด้วยกับหัวใจเนี่ยมันคืออีมานที่อ่อนที่สุดแล้ว หลังจากที่เราไม่สามารถ เตือนได้ด้วยกำลังหลังจากที่เราไม่มีความสามารถในการที่จะใช้คำพูดในการเตือนเขาเราก็มีการรังเกียจด้วยกับหัวใจหรือมีการขอดุอาให้เขาและสิ่งนี้คืออีหม่านที่อ่อนที่สุดหมายความว่า หลังจากนี้เนี่ยไม่มีอีหม่านอีกแล้วหมายความว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการตักเตือนกันไม่มีการห้ามปรามกันไม่มีการ รังเกียจด้วยกับด้วยด้วยกับหัวใจหรือไม่มีการขอดุอาให้เขาเนี่ยก็ถือว่านี่คืออีหม่านที่อ่อนที่สุดแล้ว นะถ้าหากว่าเราไม่ทำสิ่งนี้เนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าเราไม่มี ไม่มีอีหม่านเหลืออีกแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในการที่เราได้นิ่ง จากสิ่งที่มันไม่ดี เป็นเป็นการส่งผลเสียมาในในหลายๆด้านหนึ่งคือการที่เราการที่เรานิ่งเนี่ย การที่เรานิ่งกับการทำสิ่งที่ที่มัน มันไม่ดีเนี่ยนะอาจจะทำให้คนที่ ทำสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไม่ได้มีโทษไม่ได้มีอะไร อีกประการหนึ่งนะการที่การที่เราได้ ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการห้ามปรามสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยแม้กระทั่งว่าการในการที่เราจะแค่แสดงการการรังเกียจการไม่ชอบเนี่ยถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่แสดงการห้ามปรามเลยมันจะทำให้ ความผิดนั้นเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะอยู่ในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นพี่น้องเวลาที่เราได้เห็นการการซื้อหวยการกินดอกเบี้ยแล้วเราก็เราก็นิ่งเราเห็นคนซื้อหวยเราเห็นคนกินดอกเบี้ยแล้วเราก็เราก็นิ่งไม่มีการตักเตือนกันไม่มีการห้ามปรามกันมันก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เบามันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป็นบาปใหญ่เป็นอะไรแต่ให้เรารู้ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เป็นเป็นบาปใหญ่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้เตือนได้ห้ามปรามจากการการกินดอกเบี้ย นะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยทำให้การที่เรานิ่งจากการสิ่งไม่ดีเนี่ยทำให้คนที่เป็นคนทำความผิดเนี่ยเขาก็จะอะไรฮะไม่มีความหวาดกลัวแล้วก็จะยิ่งมีการเปิดเผยสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าเขารู้ว่าการทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแล้วจะมีคนรังเกียจจะมีคนที่ไม่ชอบแล้วจะมีคนมาห้ามปรามเขาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็เกิดความเกิดความละอายเกิดความละอายในการปฏิบัติสิ่งที่มันสิ่งที่มันไม่ดีแล้วเราก็จะได้ไม่ไม่เหมือนในกลุ่มชนก่อนหน้านี้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตำหนิพวกเขาไว้ด้วยสาเหตุที่เขาไม่ห้ามปรามความชั่วแล้วก็สาเหตุที่เขาไม่ไม่มีการอะไรฮะไม่มีการตักเตือนกันนะแต่ว่าในการตักเตือนกันพี่น้องมีมีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญามีวิธีการนะดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางวางวิธีการไว้ให้กับเราในเรื่องการตักเตือนกันเนี่ยว่าเราต้องดู ใช้วิธีการที่ที่เหมาะสมนะในการห้ามปรามสิ่งที่ไม่ดีท่านนบีจึงได้มีมารอเตบจึงได้มีระดับขั้นต่างๆมุ่งบอกให้รู้ว่าเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยอยู่ในอยู่ในระดับไหนกับการที่เราไปไปห้ามปรามคนที่ นะคนที่ ทำสิ่งที่มันไม่ดีและอีกประการหนึ่งก็คือเราต้องรู้ว่าในการห้ามปรามเนี่ยต้องเป็นการเป็นการนะฮะเป็นการห้ามปรามในสิ่งที่เราได้เราได้เห็นในสิ่งที่มันไม่ดีมีหลากหลายประการในในสิ่งที่เราต้องต้องควรตระหนักในเรื่องของการการห้ามปรามกันมีข้อแตกต่างระหว่างคำว่านะซีฮะห์ กับการตักยีรุลมุงกัรการตักเตือนกันกับการห้ามปรามความชั่วซึ่งการตักเตือนกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำการนะซีฮะห์การตักเตือนกันอยู่แล้วแล้วการตักเตือนกันเนี่ยเป็นสิ่งเป็นการตักเตือนกันระหว่างระหว่างคนสองคนที่มีการตักเตือนกันส่วนการที่เอามาพูดต่อหน้าสาธารณชนเอามาพูดคุยให้คนอื่นได้ยินเนี่ยไม่เรียกว่าการตักเตือนเรียกว่าประจานถึงแม้ว่าคำคำนั้นเนี่ยจะออกมาจากผู้รู้ก็ตามจะออกมาจากคนที่อ้างว่าฉันได้ตักเตือนฉันได้อะไรแต่ว่าให้เรารู้ว่าคำว่านะซีฮะห์นะซีฮะห์คือการตักเตือนกันท่านนบีได้ว่าอัดดีนุนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนกันผมบอกให้เรารู้ว่าการตักเตือนนั้นอยู่ในอยู่ในฮะอยู่ในคนระหว่างคนสองคนเวลาที่เราอยากเตือนใครเนี่ยเราเรียกเขามาแล้วเราหรือว่าเราไปหาเขาแล้วเราทำการตักเตือนเขาระหว่างเรากับเขา เพราะฉะนั้นการตักเตือนกันเนี่ยจะอยู่ในอยู่ในอยู่ในมุมที่ไม่มีคนเห็น ส่วนการ บรรยายพูดถึงคนนั้นพูดถึงคนนี้อันนี้ไม่เรียกว่าการตักเตือนกันไม่เรียกว่านะซีฮะห์แต่เรียกว่าการประจานมีข้อแตกต่างระหว่างนะซีฮะห์กับฟาดีฮะห์ นะซีฮะห์การตักเตือนกันฟาดีฮะห์คือการประจานนะซีฮะห์สิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เราปฏิบัติและคือสิ่งที่บรรดาชาวซะลัฟบรรดาซอฮาบะห์ได้ใช้ในการปฏิบัติกันส่วนการประจานการฟาดีฮะห์การประจานกันเนี่ยคือแนวทางของชัยฏอนและคือแนวทางของคนที่ไม่ได้เรียนรู้ฮิกมะห์ไม่ได้เรียนรู้วิทยาปัญญาวิธีการของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการทำการดะวะห์ปัจจุบันเราจึงได้เห็นการฟาดีฮะห์ได้เห็นการการประจานกันออกมาบนจะเป็นบนหน้า Facebook หรือว่าบนหน้าบนหน้าการบรรยายให้เราเข้าใจนะว่าถึงแม้ว่าการประจานเนี่ยจะออกมาจากปากของผู้ที่เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเป็นโต๊ะครูก็ตามการประจานก็ยังคงความผิดคงความเป็นบาปของโทษของคนที่เอาความผิดของคนอื่นเนี่ยเอามาประจานเช่นกันไม่มี ไม่มีอะไรนะการเปลี่ยนอะไรฮะการเปลี่ยนสำนวนหรือว่าการเปลี่ยนมันไม่ได้ทำให้มันไม่ได้ทำให้ความเป็นจริงเนี่ยหรือว่าการลงโทษเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการจะนะซีฮะห์ใครสักคนเนี่ยเราจับมือเขาแล้วเราก็ไปนะซีฮะห์เขา โดยที่อยู่ในอยู่ในที่ลับไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นการประจานเราเห็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในวงการตักเตือนกันของเราเนี่ยว่าเราไม่รู้จักการแยกแยะระหว่างการนะซีฮะห์แล้วก็การอินการมุงกัรการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันไม่ดีทำให้เกิดการประจานกันอย่างมากมายแล้วเวลาที่ผู้รู้ทำการประจานคนอื่นเนี่ยมันเลยทำให้คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาคนที่ กำลังเรียนรู้จากเขาเนี่ยได้มีการมีการอะไรมีการละเลยในเรื่องของการนินทาการว่าร้ายการประจานกันเลยทำให้สังคมการตักเตือนกันเนี่ยมันบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเพราะเราต้องแยกแยะว่าระหว่างการนะซีฮะห์คือการตักเตือนกันตรงอันนี้เนี่ยทุกความผิดบาปที่เราได้รู้แล้วเราก็สามารถจะตักเตือนกันได้ด้วยการได้พูดคุยกันสองคนส่วนการอินการมุงกัรการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันผิดเนี่ย ก็คืออะไรฮะคือการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราได้เห็นด้วยกับตาที่อุลามะได้บอกว่าคือการเห็นด้วยกับตา หรือด้วยการรู้ด้วยความมั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดเรามั่นใจว่าสิ่งนี้เนี่ยผิดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมีความผิดอย่างแน่นอนเนี่ย มาทำการทำการตักเตือนกัน นะแล้วก็ทำการทำการห้ามปรามกันตามความสามารถของเรา ในสิ่งที่เราจะมีความสามารถได้ไม่ใช่ใช้แนวทางในการในการประจานกันในการตำหนิกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตำหนิพวกบันิอิสราเอลในการที่เขาไม่ห้ามปรามความชั่วเวลาที่เราอยากจะทำสิ่งในเรื่องราวของศาสนานะพี่น้องเอาหลักฐานในเรื่องนี้เนี่ยเอามาให้มันมีความครอบคลุมแล้วเราก็จะได้ฮิกมะห์ในการที่เราทำการตักเตือนกันแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้เอาแบบอย่างท่านนบีเนี่ยมาใช้ในทุกๆอะไรฮะในทุกๆวิถีทางในทุกๆการดำเนินชีวิตของเราแม้กระทั่งในการตักเตือนกันในการสอนกันในการทำการ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราได้เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มันไม่ดีพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะกับเรื่องราวของบันิอิสราเอลในซูเราะห์อัลมาอิดะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์